สวัสดีค่ะ พี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับน้องส้มอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องส้มเนี่ยจะมาสอนวิธีการใช้งานหน้าจอของน้องสิงโตคันนี้เลย Haval Jolion นะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนเนี่ยอยากรู้ว่าหน้าจอฝั่งคนขับของน้อง Jolion ใช้งานยังไง เดี๋ยวตามน้องส้มมาเลยดีกว่าค่ะไปเลย เราเข้ามาในรถกันแล้วนะคะ ต้องอธิบายอย่างแรกก่อนเลยค่ะว่าพวงมาลัยน้อง Haval Jolion ของเราเนี่ย จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ซึ่งพวงมาลัย multifunction เนี่ยฝั่งซ้ายมือจะเป็นระบบควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยนะคะ ส่วนฝั่งขวามือนะคะ จะเป็น Adaptive Cruise Control ค่ะ แต่ว่าฝั่งตรงนี้นะคะ จะเป็นในเรื่องของการปรับ เมนูในหน้าจอนี้นะคะ ซึ่งเมนูในหน้าจอของ Haval Jolion นะคะ สังเกตง่ายๆเลยนะคะ จะมีเมนูอยู่ หก เมนูค่ะ ซึ่งลูกค้าเนี่ยสามารถเล่น ลูกเล่นในนี้ได้เลยนะคะแรกนะคะจะเป็นตัวรถยนต์นะคะ
ฟังชัด
ซึ่งลูกค้าเนี่ยสามารถดูอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมัน ดู trip A trip B หรือว่าดู แรงดันลมยางได้นะคะ ส่วนเมนูที่สองนะคะ จะเป็นวิทยุ วิธีการปรับเมนูหลักทั้ง หก เมนูข้างบนนี้นะคะ เพียงแค่พี่กดตัวนี้ นะคะ กดตุ่มปุ่ม back นะคะ ก็จะเลื่อนเมนูหลักๆได้ทั้งหมดเลย หก เมนูนะคะ เมนูแรกก็จะเป็นตัวรถเหมือนที่น้องส้มอธิบายไป เมนูที่สองนะคะ จะเป็นสถานะ วิทยุค่ะ พี่สามารถดู เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม หรือว่าถ้าพี่เชื่อมต่อ Apple CarPlay นะคะ ก็จะขึ้นเพลงที่ลูกค้าเลือกไว้อะค่ะ จะอยู่ที่หน้าจอฝั่งคนขับเลย ส่วนเมนูที่สามนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับโทรศัพท์ค่ะ ถ้าพี่ๆเนี่ยเชื่อมบลูทูธเข้ากับตัวรถนะคะ เมนูโทรศัพท์ก็จะขึ้นมาอยู่ที่หน้าจอตรงนี้ได้เลยเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนเมนูที่สี่นะคะ จะเป็น Navigation ถ้าสมมติว่าพี่ๆท่านไหนเนี่ยเซต Navigation ที่หน้าจอตรงกลางนะคะ หรือว่าเข้ากับตัวรถที่เนของตัวรถมีนะคะ หน้าจอตรงนี้ก็จะแสดงแผนที่ให้กับลูกค้านะคะ จะบอกเส้นทางว่าอีก สองร้อย เมตรเลี้ยวซ้าย อีก สองร้อย เมตรเลี้ยวขวา เขาก็จะแจ้งที่เมนูฝั่งคนขับเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนเมนูต่อไปนะคะ จะเป็นการแจ้งเตือนค่ะ ถ้าสมมติว่าลูกค้าไม่คาดเบลต์หรือว่าประตูปิดไม่สนิทนะคะ น้องเขาก็จะเตือนโชว์ให้ลูกค้าอยู่ที่เมนูตรงนี้เลยค่ะ ส่วนเมนูสุดท้ายนะคะ จะเป็นการตั้งค่าค่ะ ซึ่งลูกค้าเนี่ยหรือว่าพี่ๆเนี่ยสามารถตั้งค่าตัวรถของหน้าจอฝั่งคนขับได้นะคะ เช่น การตั้งค่าเตือนความเร็ว ตั้งค่าธีมอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าการตั้งค่าเนี่ยลูกค้าสามารถดูได้อย่างเช่นเนี่ยเตือนความเร็ว ถ้าพี่อยากจะขับไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรให้เตือนก็สามารถเตือนได้เช่นกันค่ะ ส่วนการตั้งค่าธีม ลูกค้าสามารถตั้งค่าธีมหน้าจอฝั่งคนขับได้นะคะ เดี๋ยวส้มลองสาธิตให้ดูนะ เพียงแค่ลูกค้ากดไปที่การตั้งค่าธีม แล้วก็กดโอเคค่ะ แล้วก็สามารถดูธีมได้นะคะ ซึ่งธีมเรามี สาม แบบนะคะ เดี๋ยวหนูลองเป็น ธีมแฟชั่นนะคะ พอลูกค้ากดเลือกแล้วก็กดโอเคก่อนค่ะ เขาก็จะตั้งค่าธีมให้กับลูกค้าเลยครับ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าลูกค้ากดออกนะคะ ลูกค้าก็กด back เพื่อจะกลับไปสู่เมนู ก่อนหน้านี้นะคะเล็กๆอีกนะคะ
ยังมีทริปเล็กๆ
ในกรณีที่ลูกค้าเนี่ยปิดประตูไม่สนิทหรือว่าเราไม่ได้คาด belt นะคะ หน้าจอของตัว Haval Jolion นะคะ จะแจ้งเตือนตลอดเลยค่ะ ว่าลูกค้าเนี่ยยังมีสถานะในการยังไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัยนะคะแค่พี่กดโอเคค้างไว้นะคะ
เพียง
ให้สถานะหน้าจอเปลี่ยนอ่าแล้วพี่ก็กดได้เลย น้องส้มก็จะมาแจ้งทริคเล็กๆให้ฟังค่ะ ว่าถ้าสมมุติว่าในกรณีที่พี่ไม่คาดเข็มขัดนิรภัยนะคะ หรือว่าปิดประตูไม่สนิทก็ยังสามารถเล่นหน้าจอฝั่งคนขับได้เช่นเดียวกันค่ะวันนี้น้องส้มก็ขออนุญาตอธิบายในเรื่องของฟังก์ชัน
วันนี้
ในการใช้งานหน้าจออ่า Haval Jolion ละกันนะคะ แล้วถ้าคลิปหน้าเนี่ยมี อะไรเพิ่มเติม เดี๋ยวน้องส้มจะมาอัปเดตนะคะ